เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาจัด Tier List กันนั่นเองนะคะทุกคนถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เราไปกันเลยนะจ๊ะทุกคนก็อาจจะแบบว่ามีลังเลลังเลนิดแน่ <laughs> เรามากับรสของไอติมนะคะ ถ้าเกิดแบบ ภาคไม่ตรงก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยเป็นอะไรนะคะ <laughs> ก็เนี่ย ทุกคนสามารถมาทำได้นะคะ ลิงก์ของเจ้าการจัด tier list นี้จะอยู่ใต้ description นะ ถ้าทุกคนอยากเล่นกันบ้างก็คลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะจ๊ะ ก็แบบ ทุกคนมันก็จะมีอยู่แบบหลายๆรสเลยนะ ก็จะมีแบบ Rocky Road Peanut Butter Pistachio Eggnog เอ๊ะ eggnog eggnog คืออะไรอ่ะทุกคนเอาจริงปะ <laughs> คือตอนที่อ่านไปก็งงไปอ่ะ ส่วนต่อไปรสเชอร์รี่อันนี้ไม่เคยกินเลยนะคะ แต่ว่าเราชอบกินเชอร์รี่ เชอร์รี่ตอนที่มันอยู่บนไอติมอ่ะทุกคนเคยกินกันไหมคะ เคยกินปะ อร่อยเนาะเชอร์รี่อ่ะ แบบหวานฉ่ำ รำคาญไอ้นี่รำคาญไอ้อะไรนะ ก้านมันปะ น่าจะเรียกว่าก้านเนาะ ถ้าไม่เรียกว่าก้านมันเรียกว่าอะไร <laughs> ลิงลิงช่วยฉันด้วย แล้วก็มีรสเปปเปอร์มินต์นะคะกับ rum raisin
ลำเลซินสิ
<laughs> อ่านยากนิดแน่ นะ
ไหนโห
แล้วก็มีรส mint chip แต่ว่าแบบด้วยความที่เราไม่ชอบรสมิ้นท์อ่ะ
ไอติมน่ากินอ่ะ
ก็อาจจะเอาไว้แบบดีเธอ ดีเธอก็คืออันไม่ชอบปะ
อืม
เออเราจะถือว่าอันสีเขียวเนี่ย เป็นอันที่แบบเราไม่ชอบที่สุดก็แล้วกันนะคะ
อืม
อะไรทำไมมันเยอะอย่างนี้คะเนี่ยทุกคน โอ้ my god มีรสกาแฟด้วยนะ แล้วก็มีรสมะม่วงฮะ ไอติมรสมะม่วงที่มันอยู่เป็นไอติมข้าวเหนียวมะม่วงที่เรากินกันปะเธอ
น่าจะใช่ โหเห็นแล้วอยากกินอีกแล้วอ่ะ
แหม ฉันอยากกินรสนี้รส cotton candy เพราะว่าทุกคนรส cotton candy เนี่ยมันเป็นรสอะไรที่แบบอร่อยมากอะ่ะ คือแบบโอ้โหยคิดว่านะ แค่เดาเฉยๆ อันนี้ยังไม่เคยกินหรอกนะคะ เราจำได้ว่าเราเคยจะสั่งแต่มันหมดอะ ก็เลยต้องกินอย่างอื่นแทนเศร้ามากตอนนั้นคือแบบ โห นึกว่าจะได้ลองอะไรใหม่ๆ แล้วว่าทุกคนเซ็งมาก เซ็งมากตอนนั้นนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็ต้องได้กินแหละ ต้องได้กิน โอเค มา มีรสสตรอเบอรี่ด้วย อันนี้น่าจะให้อยู่ S tier ไปเลยชอบมากแบบ โหชอบแบบชอบเลยอะโห คือแบบลากเสียงซะยาวเลยเนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่ายาวอะไรนักหนาเนี่ย แล้วก็มีเป็นแบบ cookie and cream เธอเคยกินป้าไอติมรส cookie and cream
อ๋อเคยสิ
อร่อยนะ
ใช่ อร่อยมากเลยล่ะ
ฉันก็จำความไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะว่าเธอกับฉันนะเคยกินอะไรไปบ้างอะนะ มี butter pean อะไรอะ butter pean เหรอ butter pean ทำไม
พีนัทเหรอ
เออ นั่นดิ
ไหน
ทำไมมันอ่านยากจังเนี่ยเธอ
เอาเหรอ มันตัวเล็กอ่ะ
โอเค แล้วก็มี Blue Moon ด้วย Blue Moon คืออะไรเนี่ย แบบเป็นรสที่ฝรั่งเขากินกัน แต่แบบเราไม่ได้กินอะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ bye bye ฝากไว้แค่นี้แหละ จุ๊บๆ